ดอนหายโศกคึกคักได้เลขแม่ตะเคียนฟ้าผ่าชัดๆ งวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับวันพุธที่ สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกสี่ แน่นอนค่ะวันดีๆก่อนวันหวยออกแบบนี้ ก็จัดไปอีกหนึ่งแนวทาง ที่ป้าป๊าเห็นตัวเลขที่เปิดเผยและอดใจไม่ไหวที่จะนำมาฝากเพื่อนๆทุกคน เพราะถือเป็นอีกชุดที่พี่น้องชาวดอนหายโศก อยากหายโศกเศร้าจากปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า บ้าง จึงพากันแห่ส่องเลขเด็ดจากแม่ตะเคียนที่ไม่อยากไปไหน ยอดถูกฟ้าผ่าตายยืนต้น ชัดๆจัดไปจ้า ก็จากข่าวๆล่าสุดสดๆร้อนๆที่เพิ่งมีการเปิดเผยเรื่องราวสุดแปลกสุดเฮี้ยน เกี่ยวกับต้นตะเคียนอายุร่วม หนึ่งร้อย ปี ณ บริเวณทุ่งนาท้ายหมู่บ้านหนองก้า ตำบลดอนหายโศก อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี ที่ก่อนหน้านี้เคยได้มีคนมาติดต่อเพื่อขอซื้อกับเจ้าของ แต่จู่ๆพอข้ามวันต้นตะเคียนดังกล่าวได้ถูกฟ้าผ่าจนยืนต้นตาย เจ้าของเลยไม่ยอมขาย เพราะเชื่อว่าเขาคงไม่อยากไปไหน อยากอยู่ที่เดิมแห่งนี้ แน่นอนค่ะหลังจากที่ชาวบ้านทั้งตำบลได้ทราบข่าวต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ต้นตะเคียนต้นนี้น่าจะมีแม่ตะเคียนแฝงตัวอยู่เป็นแน่แท้ และที่เด็ดไปกว่านั้นจากการเสี่ยงขอเลขเด็ดในแต่ละงวดเขาบอกกันว่ามีคนถูกต่อเนื่องมาเรื่อยๆ สาธุค่ะเพื่อนๆทุกคนก็ยังว่าค่ะของแบบนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อและมุมมองของแต่ละคน ดังนั้นถ้าจะเด็ดจะปังขนาดนี้มาในวันนี้งวดนี้สาธุชนคนรักตัวเลขชาวดอนหายโศกก็ไม่ขอพลาดที่จะหลั่งไหลกันมาเพื่อขอเลขเด็ด ซึ่งก็ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ เพราะจากการเปิดเผยของสาธุชนคนรักตัวเลขที่เป็นคนในพื้นที่ เขาบอกว่างวดนี้เห็นเลขชัดๆ ห้าแปดหก ชัดๆอีกรอบนะคะ ห้าแปดหก ยังยังไม่พอแค่นี้ค่ะ เพราะอีกคนที่เดินทางไปด้วยกันเขาบอกว่าในจุดใกล้ๆกันเห็นเลข สามสี่ ชัดๆ สาธุค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดู สวยๆทั้งนั้น ทั้ง ห้าแปดหก และ สามสี่ แต่ แปดหกเก้าแปด อาจจะหาลอตเตอรี่ยากหน่อยนะคะ เพราะบังเอิญไปตรงกับชุดเลขของหลวงพ่อสมหวังในงวดนี้ด้วย แต่ก็ยังว่าค่ะของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆต้อนรับเดือนกรกฎาคมกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊าด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ